วันนี้นะคะ เราจะมาพาเพื่อนๆมาทำกระทงใบตองแบบนี้นะคะ ก็จะมีใบตองสีอ่อน แล้วก็สีเข้มนะคะ แล้วเราก็ตกแต่งด้วยดอกไม้แบบนี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆมาทำกระทงด้วยใบตองกันนะคะ เรามาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ก็มีต้นกล้วยนะคะ ที่เราเตรียมไว้แล้วต้นกล้วยนะคะ ของเราก็ใช้อยู่ขนาดประมาณ 13 เซนหรือประมาณ 5 นิ้วนะคะ 13 เซนหรือประมาณ 5 นิ้ว ใบตองของเรานะคะ ก็จะใช้อยู่ 5 ชิ้น กลีบหนึ่งจะใช้อยู่ 5 ชิ้นนะคะ กลีบก็จะประมาณนี้นะคะ ใช้ 5 ชิ้นก็จะใช้สีใบตองอ่อน 2 ชิ้นนะคะ ใบตองอ่อน 2 ชิ้น ขนาดก็ 5 เซนนะคะ 5 เซน 5 เซนคูณ 5 เซนคูณ 15 เซนนะคะ แล้วก็สีเข้มนี้จะใช้ 3 ชิ้นนะคะ ต่อ 1 กลีบ ก็ 5 เซนคูณ 15 เซนนะคะ 15 เซน ก็ใช้ 3 ชิ้น รวมทั้งหมดก็เป็น 5 ชิ้นนะคะ ก็จะมีกรรไกร มีแม็ก มีตะปูเข็ม แล้วก็มีธูปเทียนที่จะมาตกแต่ง แล้วก็มีดอกไม้ของเรานะคะ วันนี้สีม่วง เรามาเริ่มพับกลีบกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็พับครึ่ง แล้วเราก็จะทำเป็นบายสีเล็กๆนะคะ เป็นกรวยบายสีเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็พันเข้าไปแน่นๆแบบนี้เลยค่ะ พันเข้าไปแน่นๆแบบนี้นะคะ ก็หมุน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 เข้าไป เสร็จแล้วก็แม็กค่ะ แม็กให้ได้แบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็วางไว้ก่อน วางไว้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้สีอ่อนนะคะ หันด้านมันนี้ออกด้านนอกนะคะ เราก็เอาใบสีวางตรงกลางเลย แบบนี้ ห่างจากนี่ลงมา 1 เซนนะคะ เราก็พับลงมาแบบนี้นะคะ พับลงมาแบบนี้ แล้วเราก็บิดเข้าแบบนี้นะคะ บิดเข้าแบบนี้ แบบนี้นะคะ เข้าแบบนี้ ให้ได้กลีบแบบนี้นะคะ นะคะแล้วก็แม็ก นะคะ ชั้นถัดไป เราก็พับครึ่งเหมือนกัน พับครึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็ให้วางขนานกันกับ ยอดนี้นะคะให้ตรงกันตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็พับลงแล้วเราก็พับเข้าแบบนี้นะคะ พับลงมาแบบนี้แล้วก็พับเข้าแบบนี้ พับลงมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็พับเข้าแบบนี้ นะคะ แล้วเราก็แม็ก แบบนี้นะคะ เราก็สลับสีกันโดยใช้สีถัดไป ก็วางตรงกลางเหมือนกันนะคะ ใบตองสีอ่อนนี้จะม้วนนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นยอดใบตองอ่อนนะคะเราก็พับแบบนี้เลย แบบนี้ก็เช่นกัน นะคะ แบบนี้นะคะ พับแบบนี้นะคะ แล้วก็แม็ก แบบนี้นะคะ แล้วก็อีกชั้นหนึ่ง เราก็วางตรงกลางเหมือนกัน เราก็พับลงแบบนี้ ก็แบบนี้นะคะ ก็พับแบบนี้ ก็แม็ก แม็ก เพื่อไม่ให้มันหลุดก็แม็กด้านหลังอีกนะคะ เราก็ตัดทิ้ง นะคะ เราก็จะได้กลีบประมาณนี้ นะคะ เรามาเริ่มปักกระทงรอบประกอบเรามาเริ่มประกอบชั้นแรกกันเลยนะคะ เราจะไม่ติดชิดมากนะคะ เพราะว่า มันจะ ทำให้ เราจะติดห่างนิดนึงนะคะติดออกมาห่างนิดนึง ติดออกมาห่างนิดนึง ประมาณนี้นะคะ ติดแบบนี้เลยค่ะ ติดแบบนี้เลยนะคะ ติดแบบนี้ไปรอบๆนะคะ ของเราเนี่ย ฐานกระทงของเราจะอยู่ที่ประมาณ5นิ้วเราจะใช้อยู่ชั้นแรก8กลีบนะคะแล้วก็ชั้นที่2ก็8กลีบเช่นกันค่ะ เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะชั้นที่1เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มปักชั้นที่2กันเลยค่ะ ชั้นที่2นะคะเราจะ ประกอบกลีบกระทงสลับหว่างชั้นที่1นะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ สลับกันไปแบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็หมุนไปรอบๆ แบบนี้นะคะ ชั้นที่2ของเราก็ใช้8กลีบเหมือนกันนะคะ เราก็ติดไปรอบๆสลับหว่างกับชั้นที่1แบบนี้ ไปจนครบเลยนะคะ นี่นะคะเราก็ประกอบเรียบร้อยแล้วก็จะประมาณนี้ แบบนี้นะคะ เราก็เริ่มมาตกแต่งดอกไม้กันเลยค่ะ ตกแต่งดอกไม้ด้วยสีม่วงนะคะวันนี้เราจะตกแต่งดอกไม้ด้วยสีม่วง เราก็ใช้ตะปูเข็มนะคะ ปักลงไปที่ก้านดอกไม้เลยแบบนี้นะคะ ให้รอบๆให้ปิดหัวตะปูเข็มนะคะ ติดแบบนี้ไปรอบๆเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็ตกแต่งให้สวยงามดอกไม้ส่วนดอกไม้ เพื่อนๆจะใช้สีอะไรก็ได้แล้วแต่ตามที่เรามีนะคะ นี้เรามีสีม่วง เราก็ใช้ได้ แบบนี้นะคะ ติดไปรอบๆเลย แบบนี้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เราก็จะได้กระทงประมาณนี้ โอ้ยดอกนี้แบบว่า ดอกนี้ขอเปลี่ยนนิดนึงนะคะ ขอเปลี่ยนดอกไม้นิดนึง ขอเปลี่ยนดอกไม้ รู้สึกกลีบจะร่วงค่ะ กลีบจะร่วง นะคะ เอาโห นะคะ เราก็ นำเทียนมาปักเลย เทียนปักแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กระทงของเรา ก็จะประมาณนี้ค่ะ กระทงใบตองของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกระทงแบบใหม่ๆ มาให้เพื่อนๆดูอีก แล้วค่อยพบกันคลิปใหม่นะคะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ